นี่คือสัญลักษณ์บอกคุณครู ให้รู้ว่ามื้อเที่ยงวันนี้เด็กๆต้องการข้าวมากน้อยเพียงใด
ถ้าชูนิ้วโป้งก็แปลว่าเอาข้าวเยอะ ถ้าชูสองนิ้วเอาปานกลางพอดีพอดี ถ้าชูนิ้วก้อยเอาน้อยๆค่ะ
เมื่อใช้สัญลักษณ์ เด็กๆ ก็เริ่มคิดเป็นสองเท่า เปลี่ยนภาษาพูด เป็นภาษากาย ดูความต้องการของตนเอง ก่อนตัดสินใจและรับผิดชอบในสิ่งที่เลือกค่ะ
เมื่อหนูเลือกหนูต้องรับผิดชอบตรงนั้น มันเป็นการปลูกฝังความรับผิดชอบเล็กๆ ในชีวิตของเขา
จากจุดเริ่มต้นที่ในวันหนึ่ง คุณครูได้เอาเศษอาหารที่เหลือมาชั่งกิโลให้เด็กๆดู
อาหารเหลือเยอะมาก
ก็พาเด็กๆไปดูค่ะว่าเศษอาหารที่เหลือเราเอาไปฝังกลบเป็นปุ๋ย แต่จะดีกว่าไหม ถ้าเราจะกินอาหารให้หมด แล้วอาหารที่เหลือ เราก็จะเอาให้เพื่อนๆ ที่ต้องการเอากลับไปกินที่บ้าน
จึงเกิดเป็นแนวคิดปลูกฝังคุณธรรมความพอเพียง และให้เด็กๆ เรียนรู้ความรับผิดชอบในสิ่งที่เลือก
จากสถิติถ้าเด็กทานข้าวหมดเป็นประจำ เราก็เสริมแรงมอบของรางวัลเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นแรงกระตุ้นให้ทำความดี รวมทั้งช่วยกันชั่งเศษอาหารในแต่ละวันเพื่อเป็นสถิติไว้
การที่เราเช็คการทานอาหารของเด็กทุกวันทำให้เด็กมีความพอเพียง รู้จักเลือก รู้จักพอดีค่ะ
เรากินข้าวหมดเราก็ดีใจค่ะ
เป็นความสำเร็จของโครงการที่เริ่มจากกลุ่มเล็กๆ ที่ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทั้งโรงเรียน เปลี่ยนจากเศษอาหารเหลือทิ้ง ให้เด็กๆเรียนรู้ได้อย่างบูรณาการ เชื่อมโยงตัวเองเข้ากับโลกกว้าง เพื่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม เกิดเป็นสำนึกใหม่ที่งดงาม เปี่ยมด้วยพลังค่ะ
เพราะว่าชาวนาอุตส่าห์ปลูกข้าวมาให้เรากินนะครับ และพ่อของผมก็เป็นชาวนาด้วย พ่อจะสอนผมอยู่เสมอครับ
เป็นที่น่าพอใจนะครับ ว่าปริมาณเศษอาหารนั้นลดลงกว่าเดิมเยอะมากเลยครับ
จากเศษอาหารเหลือทิ้ง ก็กลายเป็นกับข้าวแสนอร่อย ฝากคุณแม่ค่ะ
ก็ช่วยประหยัดได้มากครับ เงินเหลือก็เอาไปฝากกับโรงเรียนครับ
โครงการออมเงินของโรงเรียน เราร่วมกับธนาคารธกส เด็กจะเริ่มฝากเงินตั้งแต่ชั้นอนุบาล1และได้รับเงินคืนเมื่อจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ
รุ่นพี่ที่จบไปได้เป็นหมื่นเลยครับ ผมจะฝากเงินให้ได้ล้านหนึ่ง อยากเป็นของขวัญให้แม่ค่ะ ประหยัดอดออมวิถีพอเพียง
เด็กๆได้เรียนรู้และได้ปลูกฝังคุณธรรม ตั้งแต่วัยเยาว์ให้เข้าใจความพอเพียง เพราะพอเพียงทำให้เราเพียงพอ และเป็นสุขค่ะ